วันก่อนนะผมก็ได้ไปยืนรอรถเมล์แถวแถวหมอชิดตรงบริเวณMRT นะแล้วก็ผมก็เห็นรถ taxi เนี่ยจอดกันอยู่ 3-4 คันเรียงกันเลยนะ เป็นที่จอดรถแบบ เหมือนกับว่าจอดในอู่อะเรียงกันแล้วคนขับ taxi ก็ออกมายืนสูบบุหรี่คุยกันซึ่งตรงนั้นน่ะมันเป็นช่องทางของรถเมล์เวลารถเมล์จะเข้ามาเนี่ยรถเมล์ก็ต้องออกไปอยู่อีกเลนหนึ่งรถ taxi ก็ครองตรงนั้นเลยนะเราก็ยืนรอรถเมล์ไปแล้วก็ดูพฤติกรรมของคนขับ taxi กลุ่มนั้น 3-4 คนน่ะ ก็มี ลูกค้าเนี่ยเดินออกมาจากรถใต้ดินแล้วก็ ชะโงกหน้าเข้าไปคุย กับพี่ taxi ที่ยืนรวมกลุ่มกันอยู่ ว่าจะไปที่นั่นที่นี่เชื่อไหมประมาณ 4-5 คนเนี่ย พี่ taxi ไม่ไปเลยถามคนแรกคนแรกไม่ไปก็โยนไปอีกคนคนที่สองคนที่สองก็ส่ายหน้าไม่ไป คนที่สามก็ไม่ไปคือแบบทำแบบเนี้ยจนเราก็รู้สึกว่าเอ้ย อยากจะเดินเข้าไปถามพี่ taxi เหมือนกันนะว่าพี่อยากไปไหน ถามจริงเหรอพี่อยากจะไปแถวไหนหรออะไรเงี้ยเหมือนกับมายืนชิลๆชมวิวชมนกชมไม้นะแล้วถ้าใคร บอกสถานที่ที่ตรงใจกับพี่เขาเหมือนเล่นเกมทายใจอ่ะถ้าใครบอกสถานที่ตรงใจก็อ่ะโอเคไปก็ได้ไปแบบอาจจะไปแบบเสียไม่ได้อ่ะอ่ะอ่ะไปไปไปอะไรอย่างเงี้ยคือกลายเป็นเหมือนทุกคนรังเกียจ กับลูกค้าที่จะมาเรียก taxi ก็โยนกันไปโยนกันมาแบบเอ้ยไปเปล่าอีกคนนึงเอ้ยไม่ไปอ่ะอีกคนนึงอ่ะเอ้ยไม่ไปไม่ไป แล้วเด็กที่มา ถามอ่ะเขาก็แบบเก้อเก้องงงมึนมึนเลยว่าแบบอ้าว อะไรกัน 3-4 คันไม่มีใครไปเลยเหรอแล้วเขาก็เลยต้องเดินกระเถิบไกลออกไปจากตรงนั้นจากตรงป้ายรถเมล์เพื่อไปเรียกรถ taxi ที่วิ่งผ่านไปผ่านมา เราก็แอบดูอยู่ก็ปรากฏว่า เขาก็ได้ขึ้นแล้วว่าเราก็เลยแบบสงสัยอ่ะอยากรู้เหมือนกันนะว่า ไอการทำแบบเนี้ยนะมันเป็นการทำให้ คนเนี่ยไม่อยากขึ้น taxi หรือเปล่าเราเข้าใจนะว่ามันก็จะมีคนที่เขาตั้งใจ ทำมาหากินด้วยความสุจริตด้วยความแบบเต็มใจในอาชีพขับ taxi แต่ก็จะมีแค่บางกลุ่มเท่านั้นที่ทำให้คนรู้สึกว่าเขาไม่อยากขึ้น taxi แล้วก็เลยกลายเป็นว่าทีนี้ก็เหมารวมแต่เอาเข้าจริงนะโดยรวมแล้วเนี่ยประมาณแบบมากกว่า 60% นะที่เราจะไม่สามารถที่จะได้ขึ้น taxi คันแรกที่เรียกแล้วประสบการณ์ส่วนตัวนะผมอะเจอประจำเลยนะโดยเฉพาะช่วงเวลาที่ฝนตกหนักๆนะยิ่งหนักเท่าไหร่นะยิ่งเรียก taxi ยากมากๆเลยอะเหมือนกับอ้อนวอนขอร้องอะมีอยู่ครั้งหนึ่งนะผมอะ ไปเรียก taxi มากกว่า 5 คัน บอกเลยมากกว่า 5 คัน ช่วงฝนตกไอ้เราก็รีบ taxi มาปุ๊บก็ไม่กดมิเตอร์ เหมา คือแบบจะพูดแบบนี้ทุกคนเลยว่าเหมานะ ไม่ไปนะ ส่งแก๊สนะ โอ้ยไม่ไปหรอกแถวนั้นรถติด โอ้ยฝนตกอย่างนี้ คือเขาจะมีข้ออ้างตลอดเลย ผมก็เลยรู้สึกว่า โอ้โห พฤติกรรมแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติ ซึ่งทำให้คนที่เขาไม่ปฏิเสธลูกค้าเนี่ย โดนหางเลขไปด้วย ผมเนี่ยโดยประจำเลย จำได้เลยสมัยก่อน สมัยแบบนานมาแล้วที่แบบยังมีความแบบหงุดหงิด ยังมีความเหวี่ยงตามภาษาวัยรุ่นเลยนะ ผมอ่ะเคยถาม taxi เลยนะ คือแบบเรียกมาแล้วแบบ 4-5 คันไม่ไป จนแบบเปิดประตูแล้วแบบ พี่ไปแถวไหน ผมถามงี้เลยนะ เอาจริงๆนะ ผมถามเลยนะ พี่ไปแถวไหนเหรอ ผมขอติดรถไปด้วย พี่เขาก็หัวเราะ แฮ่ๆทำไมเหรอ ผมเรียก taxi มาเนี่ย พี่เนี่ยคันที่6แล้วนะ ไม่มีใครไปเลยอะทำไมมันเป็นยังไงอะพี่ เราถามอย่างนี้เลยนะ พี่เขาก็แบบหวานอมขมกลืนนะ สุดท้ายแล้วคันที่6ก็ไม่ไป เราก็เนี่ยเห็นปะผมถึงถามไงว่าพี่จะไปแถวไหน ผมขอติดรถไปลงด้วย เราอย่างนี้เลยนะ ออกแนวแบบประชดประชันกันเลยทีเดียว สุดท้ายก็เป็นอย่างที่คิดไว้ก็คือไม่ไป เพราะว่าเรา บอกให้เขาไปในเส้นที่มันรถติดอ่ะ อย่างเช่นแบบสุขุมวิท สาทร อโศก เอกมัย ซึ่งเป็นเส้นที่แบบ taxi ทุกคนจะแบบโอ้ยไม่ไปหรอก โอ้ยไม่ไปหรอก เราเข้าใจนะว่าถ้า taxi เข้าไปในนั้นแล้วเนี่ย เท่ากับว่าเขาได้ลูกค้าเพียงแค่1คน แต่รถเขาต้องจอดแช่อยู่ในถนนนั้นเนี่ยเป็นเวลายาวนาน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือลูกค้าสามารถที่จะกระโดดลงจากรถเมื่อไหร่ก็ได้ ก็คือแบบ taxi โดนเท พอเข้าไปปุ๊บ พอเข้าไปเจอรถติดปุ๊บ พวกก็แบบ เอ้ยพี่เดี๋ยวผมขอลงตรงนี้หน่อยนะ เท่ากับว่า taxi คันนั้นก็เคว้งคว้างอ้างว้างอยู่ตรงนั้นคนเดียว ลูกค้าก็หนีขึ้นรถไฟฟ้าบ้าง หนีเรียกมอเตอร์ไซค์บ้าง เพราะว่าเขารีบไง เขาไปไม่ทัน แล้ว taxi ก็เลยโดนทิ้ง นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ taxi เนี่ยไม่ค่อยอยากจะไปในบริเวณที่รถติดติด เพราะเขากลัวโดนเท เพราะเขากลัวเสียลูกค้า อันนี้ก็คือกรณี taxi ที่ไม่อยากจะไปในที่ที่รถติดติด แต่ ไอ้ประเภทที่แบบฝนตกหนักๆแบบ คนที่เขาแบบเดือดร้อนอ่ะ เดือดร้อนแล้วแบบอยากจะขึ้น taxi เพื่อแบบไปให้ถึงบ้านให้เร็วที่สุดเนี่ย อันนี้เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องฉวยโอกาส ทำไมเขาต้องใช้จังหวะเวลาเนี้ยในการที่จะเก็บเงินโดยเหมา โดยที่แบบขูดเลือดขูดเนื้อกัน ทั้งๆที่เขาก็แบบโหบางคนเนี่ยเปียกปอนเนี่ยผมเนี่ยเปียกปอนไปเลยนะ จะขึ้น taxi เพื่อที่แบบ จะไปถึงบ้านจะได้อาบน้ำอาบท่าให้แบบจบๆไปในวันนี้ แต่กลายเป็นว่ายืนเรียก taxi อยู่หลายคัน ด้วยความที่เสียดายตังค์ 2 รู้สึกว่าโดนเอารัดเอาเปรียบ นี่คือเหตุผลหลักๆเลยที่คนถึงมาเรียก Grab กัน เพราะว่าเขารู้สึกไม่โดนเอารัดเอาเปรียบจากราคาที่ไม่เป็นธรรม บางคนเนี่ยไปเนี่ยไม่ถึง 2 โลก็บอกว่าเหมา และพฤติกรรมแบบนี้มันก็จะค่อยๆกลายเป็นว่า taxi จะไม่รับคนไทยแล้ว เพราะว่าคนไทยเรื่องมาก เขามองว่าคนไทยเรื่องมาก จากการที่เขาไม่กดมิเตอร์ จากการที่เขาปฏิเสธลูกค้า เช่นเดียวกับรถตุ๊กๆ เชื่อป่ะ ตอนนี้เราไม่สามารถ คนไทยอ่ะไม่สามารถขึ้นรถตุ๊กๆได้แล้วนะ เพราะรถตุ๊กๆเล่นตัวสุดๆ ไปนิดเดียว 500 เมตรอ่ะ 300 500 อย่างเงี้ยเราแบบตกใจเลยอ่ะ ซึ่งเมื่อก่อนนะ ตุ๊กๆจะเป็นทางเลือกอันดับแรก สมัยที่เราแบบเด็กๆอ่ะ เราจะขึ้นตุ๊กๆก่อน เพราะตุ๊กๆจะถูกกว่า taxi taxi จะแพงกว่า สมัยที่ taxi ยังไม่มีมิเตอร์นะ เราก็จะเรียกตุ๊กๆ ตุ๊กๆจะถูก แต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าคนที่จะขึ้นตุ๊กๆได้คือคนรวยนะ ตุ๊กๆไม่ขึ้น <laughs> ไม่รับคนไทยแล้ว เพราะว่าคนไทยไม่คุ้ม ไปนิดเดียวเนี่ยไม่คุ้มแล้ว เขารออีกนิดนึงเขาอาจจะได้ฝรั่งที่เหมาเขา 500 บาท 1,000 บาท เพื่อที่จะเที่ยวรอบกรุงเทพก็ได้ นี่ก็เป็นจากประสบการณ์ส่วนตัวที่เราไปเจอมาระหว่างตุ๊กๆกับ taxi การบริการแบบนี้นะ บางทีมันก็พูดยากนะ มันก็เป็นอาชีพที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นที่มันต้องใช้จิตสาธารณะเหมือนกันนะในการบริการ แต่เขากลับมองว่าเขาใช้จุดตรงนี้ ในการที่จะปล้นน่ะ เรียกว่าปล้นเลยก็ได้นะ ไอ้พวกที่ประเภทแบบเหมาเหมาเหมาอย่างเดียวเลยอ่ะ โดยที่บางคนเนี่ยเขาเดือดร้อนมา แต่คุณก็มาทำแบบเนี้ย แล้วพอเขา แบนคุณ พอเขาที่แบบไม่อยากจะขึ้นรถคุณ คุณก็ออกมาประท้วง ออกมาไม่พอใจกับสิ่งเหล่านี้ แต่คุณไม่ได้มองเลยว่าพฤติกรรมที่คุณทำกับเขา ที่คุณเอาเปรียบเขา ขูดเลือดขูดเนื้อเขาเนี่ย ในจังหวะที่แบบเขาลำบากอยู่เนี่ย ทำไมคุณไม่มองย้อนกลับมาว่าคุณก็ทำแบบนั้น ถ้าคุณจะปฏิวัติคุณน่าจะบอกต่อๆกัน แล้วก็ปฏิวัติกันเลยว่าเฮ้ยตั้งแต่นี้เราจะช่วยกันนะ เราจะช่วยกันรับผู้โดยสารนะ เราจะกดมิเตอร์นะ เราจะไม่ขี้โกง เราจะไม่เหมา อะไรแบบนี้ คุณก็ทำได้นี่ แล้วคนเขาก็จะเชื่อใจ มันเป็นการเชื่อใจงานบริการ มันคือการเชื่อใจ ซึ่งตอนนี้คนทั่วไปคนส่วนใหญ่เขาไม่เชื่อใจคุณแล้ว แล้วมันก็ยังมีเรื่องที่มันน้อยแหละ ก็คือเรื่องที่แบบ ไปลวนลามเขา ไปพูดจาไม่ดีใส่เขา บริการไม่ดีต่างๆเนี่ย มันก็เลยเกิดเป็นปมที่ทำให้คนเนี่ยไม่อยากจะขึ้นรถ taxi นี่ก็อยากจะเอามาพูดคุยเราไม่ได้มาว่าหรือมา ด่าหรือคนที่เขาตั้งใจทำงานนะ อันนี้เราพูดในกรณีที่ เรา ในฐานะที่บริการรถ taxi เนี่ยก็รู้สึกว่าโดนเอารัดเอาเปรียบ รู้สึกว่าโดนขูดเลือดขูดเนื้อ รู้สึกว่านั่นแหละ ทำให้เกิดเหตุการณ์ <laughs> ในปัจจุบันนี้ที่เราก็เห็นกันตามข่าวนะว่าคนเริ่มไม่โอเคแล้วกับการนั่ง taxi นะและนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราอยากจะเอามาเล่าอยากจะเอามาแชร์ให้ฟังสวัสดีครับ